เปิดตำนานเรื่องเล่า พิธีหล่อเจ้าแม่จามเทวี ปางเจ้าแม่ทรงเครื่องจักรพรรดินี ณ วัดสันป่ายางหลวง โดยท่านองค์ครูบาเจ้าอินทร์ ปัญญาวัฒโน เจ้าอาวาสวัดสันป่ายางหลวง จังหวัดลำพูน เป็นองค์ประธานในพิธี วันนี้เราขอเปิดตำนานความเป็นมาของการสร้างองค์รูปหล่อเจ้าแม่จามเทวี เกิดขึ้นเมื่อปลายปี พ.ศ. 2564 ครูบาอินทร์ได้พบกับคุณบรรจง ชัยรังสี ผู้ที่ได้ครอบครององค์เจ้าแม่จามเทวี ทองคำขนาด 1 นิ้ว ในสมัยโบราณ ซึ่งท่านครูบาอินทร์ได้เห็นสิ่งนี้แล้ว ก็นึกถึงบรรพบุรุษชาวนครหริภุญชัย ที่มีความเคารพเทิดทูนในคุณงามความดีขององค์เจ้าแม่จามเทวีปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย จึงได้มีดำริให้สร้างรูปเหมือนองค์เจ้าแม่ขึ้นมา ได้มีดำริออกมาในหมู่ลูกศิษย์ปรึกษาหารือกัน จึงสรุปความคิดเห็นว่า จักต้องสร้างองค์เจ้าแม่รูปหล่อขนาดทองคำหน้าตัก 19 นิ้ว ซึ่งจะใช้ทองคำประมาณ 59 กิโลกรัม หลังจากที่ได้ประกาศออกไปปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ก็มีผู้ทราบข่าวนำทองคำมาถวาย แต่ยังห่างไกลที่จะสามารถสร้างได้ แต่ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้น ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 วันวิสาขบูชา ครูบาอินทร์เดินทางกลับมาถึงวัดสันป่ายางหลวง เวลาบ่าย 3 โมงครึ่ง ได้มีคุณสันติ เสนาะดนตรี และนายสนั่น โปธามารอพบอยู่ พร้อมกับนำอาจารย์เดช และภรรยาและลูก มาพบท่านครูบา และเรียนให้ครูบาทราบว่าอาจารย์เดชมีความรู้ความสามารถในการเรียกธาตุต่างๆ ซึ่งเรียนวิชานี้มาจากสมเด็จลุนเมืองลาวรุ่นสุดท้าย เมื่อถึงวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 ท่านครูบาอินทร์ได้มอบหมายให้นายสนั่นและนายตุ๊ เป็นตัวแทนเดินทางไปนำของออกจากถ้ำที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยท่านครูบาได้อธิษฐานจิตบอกเจ้าป่าเจ้าเขา เทวดาที่ปกปักรักษา ให้ช่วยเกื้อกูลอนุเคราะห์ให้สำเร็จด้วยการดังนี้ จนกระทั่งคืนวันที่ 27 พฤษภาคม ท่านครูบาก็มีนิมิตขณะนั่งสมาธิอยู่ ว่ามีแก้วแหวนมากองอยู่ตรงหน้ามากมาย เอามาแจกคนที่มาหาเท่าไหร่ก็ไม่หมด จนกระทั่ง 10 โมงเช้าของวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 ท่านครูบาได้รับโทรศัพท์จากนายสนั่นว่าได้เหล็กไหลเงินยวงออกมาแล้ว และวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 ก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งจากนายสนั่นว่าได้เหล็กไหลทองปลาไหลออกมาครบถ้วนตามที่ได้กล่าวไว้ จากภาพที่ทุกท่านได้เห็น นี่คือเหล็กไหลเงินยวง และสีทองคือเหล็กไหลทองปลาไหลที่ถูกอัญเชิญออกจากถ้ำที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นจำนวนและน้ำหนักที่พอดีกับการที่สามารถนำมาหล่อรูปเหมือนของพระแม่ได้ ทุกชิ้นที่ออกมาเป็นรูปลักษณ์ที่มหัศจรรย์อย่างยิ่ง และนี่ถือเป็นมวลสารตั้งต้นที่ใช้ในการหล่อรูปรอยเจ้าแม่จามเทวี ปางเจ้าแม่ทรงเครื่องจักรพรรดินี เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา มวลสารดังกล่าวที่ถูกอัญเชิญมา รวมกับทองคำและเงินที่ศรัทธาทั้งหลายได้นำมาร่วมบริจาคเพื่อหล่อออกมา ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เกินกว่าจินตนาการที่เราจะสามารถรับรู้ได้ แต่ ณ ตอนนี้รูปหล่อของพระแม่เจ้าจามเทวี ถูกประดิษฐานไว้ ณ วิหารหลวง วัดสันป่ายางหลวง และกำลังจะเข้าในพิธีพุทธภิเษกในวันที่ 15 ตุลาคม 2565 นี้ ทางคณะต้นบุญ เราได้นำน้ำร่วมบริจาคในพิธีหล่อนี้ด้วย พิธีหล่อจัดขึ้นมาล่วงหน้า 7 วัน 7 คืน ถือศีลกินเจ เพื่อสะสมบุญบารมี หนุนกำลังให้งานพิธีสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในคลิปนี้เราขอฝากไว้แค่นี้ โปรดติดตามคลิปถัดไปในพิธีหล่อค่ะ